ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ <laughs> ตอนนี้ สุยาวันที่เท่าไหร่สุยา วันอ๋อวันที่สองวันที่สองโอ้ยจำไม่ได้ เราอยู่อยู่ที่ละไอ้บ้านปงแดงนะครับปงแดง เรามาติดตั้งเนี่ยรถไถคูโบต้าห้าศูนย์หนึ่งแปดของเสียอะไรเนี่ย
เสียเขาครับ
เสียขาวเสียขาว <laughs> เสียขาวอยากลง YouTube ครับช่วงตอนนี้ ครับเดี๋ยวเราให้ดูก่อนสีสัน สีสันควงตะคองหลงโอ้ของจองสักนิดนึง อันนี้แถมนะฮะอันนี้ เสียขาวขอ ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะฮะแต่ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องเสาตอนนี้เสียขาวขอสามนิ้วครึ่ง สามนิ้วครึ่งก็จะใหญ่โตมโหฬารประมาณนี้นะครับ มโหฬารเราก็จะมีเหมือนเดิม บี เอ็ม สลัก อัจจระบีแขน A เชื่อมนะครับโครงสร้างคล้ายๆกันเหมือนเดิมแต่ชุดนี้เป็นสามนิ้ว อ่าสามนิ้วเหล็กรางประกบนะครับ แข็งแรง แต่ราคาก็พิเศษประมาณนั้นฮะลองโยกให้ดูหน่อยครับ โยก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 ก่อนโยกก่อนโยก ครับโยกหน่อย โยกสุดเลยครับโยก ไม่หลุดสุยาไม่หลุด โยกก่อน ไม่หลุดไม่หลุดโอเคเดี๋ยวตั้งให้แป๊บนึงครับ หลังจากนี้ให้ดูแล้วต่อไปก็จะเป็นการเทสนะครับโดยเสียขาวแห่งบ้านพงแดง <laughs> เอาเลยครับตามสบาย ไป ครับเดินหน้าไปเลยครับ เอาเดินหน้าไปเลย นี่ฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ วางหลังคาด้วย ไป เนี่ยฮะ อันนี้ก็บรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องหรือญาติพี่น้องของเสียขาวก็มาดูนะครับมาชม อันนี้ย้อนแสงนิดนึง นะครับ ก็ลองยกขึ้นยกลงแล้วก็จะดูเรื่องของความสูง ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังชักไม่สุดนะฮะเหลืออีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนได้ เพราะรถเสียขาวเป็นรถสี่ล้อเล็กธรรมดา นะประมาณนี้ คือก็ชักออกมาอีกได้อยู่นะฮะยังไม่ถึงพื้นดิน ลองเทสทุกระบบนะ ประมาณนี้ ส่วนคันนู้นเดินทางไป ที่ อุบลราชธานีนะอุบลราชธานีน่าจะเป็นอำเภอเขมราชเป็นห้าสิบแรงเหมือนเดิม วันนี้เรามาสองตัวสองคัน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเทส อันนี้ห้าโมงฮะเรามาถึงสองโมงครึ่งถึงสามโมง ก็สี่โมงห้าโมงน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งในการประกอบคันนี้ ซึ่งค่อนข้างจะไวอยู่ ก็ต้องขอ ขอบคุณแม่ยานางรถแล้วครับที่ทำให้ไม่มีอุปสรรค ทางการเชื่อมการประกอบนะ ท่านใดที่จะมาดูก็บ้านโป่งแดง โป่งแดงนะครับของเสียขาว อ่าซอยวัด ซอยข้างวัดนะฮะจะมาดูท่านที่อยากจะมาดูที่ถามว่า อ่านิคมคำสร้อยอยู่ตรงไหนก็ประมาณนี้แหละฮะ นะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคก่อน ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้รุ่นนี้สายห้าเมตรห้าสิบนะครับห้าเมตรสไตล์ผมก็จะเป็นนี้แหละฮะยาง ยางไว้ก่อน สปริงจะใส่ก็ได้ผมไม่ว่านะแต่ต้องให้เป็นสไตล์ว่าเป็นสไตล์ของตัวเองว่าใช้ยาง หาง่าย ใช่ไหมสุยา
ต้องละครับ
อ่าเวลา <laughs> เวลาหายทำไง หายางที่ไหนใส่ก็ได้ใช่ไหมเออประมาณนั้นเออ
อ่า รถยนต์เอยรถแมคคาไซค์เก่าๆที่เสีย
ครับ
ปะโยกปะยาง
ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะ อันนี้เป็นคันแรกของหมู่บ้านเนาะครับเนาะครับผมคันแรกของหมู่บ้านนะฮะ เป็นรุ่นห้าสิบแรงของเสียขาวท่านใดที่จะมาดูถามว่านิคมคำสร้อยติดบ้านไหนก็บ้านโป่งแดงนี่ครับ ติดตามชมได้ ครับนี่ผ้า รวมมาผ้าด้วยนะครับผ้ายี่เอาสิบผืนเนาะเอาสิบผืน ส่วน ครับส่วนด้านนู้นก็จะเป็นจะไปอุบลราชธานีนะครับต่อจากลำดับนี้ โอ้โอ้ตายแล้วเหยียบน้องหมา โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็ฝากช่องรถไถ Bmt นะครับรถไถยกหัวมัน ไว้ด้วยนะฮะ วันนี้สาระอาจจะเล็กๆน้อยๆเพราะว่าไม่มีอะไร มันเป็นอะไรเดิมๆแต่รอบหน้า เดี๋ยวผมจะ มีคลิป ตัวปลดนี้ให้ดูวิธีการทำทำง่ายๆนะฮะ ใช้เชือกดึงก็ปลด ง่ายเดี๋ยวผมจะทำตัวปลดให้ดู รอติดตามชมคลิปหน้า ตัวปลดผ้าตัวปลดผ้าเวลาเรา เรานั้นแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็ขอขอบคุณ เสียขาวแห่งบ้านโป่งแดง ไว้ณโอกาสนี้นะแล้วก็ทีมงานนะฮะ โอเคครับขอขอบพระคุณครับผม